Okay, good evening, ladies and gentlemen. Another 10,000 baht award to คุณอรกรตบมือให้คุณอรกรหนะครับ เชิญครับ So proud of you. โอเคเชิญยืนตรงกรอบสี่เหลี่ยมศักดิ์สิทธิ์อันนี้นะ แล้วมองกล้อง แล้วก็ขยับนิดนึงก็ดีนะ โอเค แล้วดูทีวีไม่เป็นไรนะครับครับขอสัมภาษณ์นิดนึงชื่ออะไรจ๊ะ
อรกรสุธีรจิตค่ะ
ชื่อเล่นว่า
แอมค่ะ
แอมโอเคนะครับ น่ารักมากนะก็สอบ TOEFL นะฮะระหว่างที่เรียนหนังสืออยู่ที่ Fast English นะครับ ก็เรียน Grammar กับ TOEFL Listening Comprehension ซึ่งค่อนข้างยาก ถูกไหมครับ30 นี่คุณอรกรได้กี่คะแนนครับ 30
28ค่ะ
ตบมือหน่อย 28 คะแนน 28 out of 30. How come by bus? ขอโทษทีครับแปลผิดนะครับ ก็คือเป็นไปได้ยังไงนะอยากทราบว่าคุณอรกรมีเทคนิคอะไรบ้างในการที่จะสอบ TOEFL ได้คะแนนสูงปานนั้น part listening comprehension กันนะครับ
ค่ะก็ชอบ
เอาเลย
ฟังอยู่แล้วอะค่ะเป็นคนชอบดูหนังฟังเพลงอยู่แล้ว
อ๋อเลือกเพลงจีนนะ
<laughs> ค่ะ
โอเค
ค่ะก็
ชอบดูหนังฟังเพลง
ค่ะก็เวลาฟังดูหนังอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามจะไม่ดูซับไตเติลอะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วเวลาฟังเพลงเงี้ยอยากรู้ว่ามันแปลว่าอะไรก็พยายามไป search จากเน็ต
ดีมากเลย
lyric จากเน็ตมาค่ะว่าเขาร้องว่าอะไรจะได้รู้ว่าเขาพูดว่ายังไง
ว้าว สิ่งที่คุณอรกรกำลังนะอธิบายตอนนี้คือสมองข้างอะไรครับ ข้างขวา โอเค ฟังเพลงแต่ไม่ร้องรำทำเพลงใช่ไหมฮะ ไม่เต้นอะไรนะฮะ <laughs> เอาเป็นว่าครับชอบฟังอยู่แล้วนะสงสัยเปิดนะครับเน็ตเพื่อไปเช็คอีกทีหนึ่งนะเป็นอย่างนี้มานานแล้วยังก่อนสอบ
นานมากแล้วค่ะตั้งแต่
อ๋อ
นานมากเกือบ10
เห็นไหม
ปี
นี่ครับบารมีพระพุทธองค์บอกนะครับทำสิ่งไหนเนี่ยถ้ามันเป็นมงคลกุศลมันจะต้องครับกลับมาสู่ตัวเราโอเค นี่ก็ฝึกไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ตัวนะสมองข้างขวา10 กว่าปีแล้วนะฮะแล้วก็เห็นไหมหน้าตายิ้มแย้มแบบงามแบบธรรมชาติร่มรื่นถูกป่ะเห็นแล้วเหมือนกับโอเอซิสนะสบายเพราะใช้สมองข้างขวาอย่างเดียว ไม่มีความเครียดไม่มีความแค้นนะฮะโอเคจะเพิ่งขอเครียดสินะ <laughs> anyway ก็สรุปก็คือฟังแล้วก่อนไปสอบนี่คิดว่าฟังออกไหม
ฟังออกค่ะ
โอเค แล้วเทปต่างๆที่แจกแจกไปนั้นมาเรียนนี่พอช่วยบ้างไหม
ช่วยมากเลยค่ะฟังทุกอย่างเลย
ในแง่ไหนจ๊ะ อ๋อฟังทุกอย่างที่ขวางหน้าเห็นหรือยังครับอย่างเติ้งเฉียวผิงบอกเลี่ยนเสียคือ practice อย่างเดียว โอเค it's a soul นะครับ avenue leading to truth discovery ก็คือฝึกอย่างหนึ่งจึงจะค้นพบว่าอะไรคืออะไร โอเคสรุปเคสที่หนึ่งก็คือจากการนะครับเป็นผลบุญนะฮะที่หลายปีที่ผ่านมานะฮะอันที่สองแต่สูงมากนะ28เนี่ยเหมือนกับไปอยู่เมืองนอกมา10กว่าปีนะฮะอันที่สองstructure นะครับเต็ม30ได้เท่าไหร่ครับ
25ค่ะ
ตบมือหน่อยครับ 25 คะแนน อยากรู้ว่าก่อนมาเรียนหนังสือที่นี่เนี่ย คุณอรกรเต็ม 10 out of 10 scale เนี่ย ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่จากใจจริง
สักห้าค่ะ
สัก5แล้วมันคะแนนสูงขนาดเนี่ย25มีวิธีเทคนิคอะไรบ้าง ความรู้เก่า grammar หรือความรู้อาจารย์หรือไงอ่ะ
ก็ไม่เคยเรียนที่ไหนมาก่อนเลยอะนะคะ
โอ้
ใช้กฎทองคำ25กฎเลย
ได้ยินคำว่าทองคำโอเค Golden 25 grammatical rules for fast English เวลาทำข้อสอบมีไหมกฎอาจารย์
มีหมดเลยค่ะ
ดีใจไหมถามจริงตอนนั้น
ดีใจมาก
ปลื้มอาจารย์ไหม
ปลื้มสุดๆเลยค่ะ
คิดว่าถ้าอาจารย์ทำการใหญ่ในแผ่นดินเอาดูตอนฮะจะ <laughs> โอเคนะครับก็ให้การสนับสนุนอยู่แล้วใช่ไหมฮะนายกอบตเป็นต้นนะฮะ anyway ตอนเวลาหนูอรกรเห็นคำถามเนี่ยรู้คำตอบเลยไหม
รู้ค่ะ
โอ้โหแสดงว่าก่อนสอบจำได้ไหม25กฎ
แต่ก็บางทีรู้ว่าผิดแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรค่ะ
ไม่เป็นไรนะแต่ above all คือพอรู้ว่าข้อไหนถูกหรือผิดเลยใช่ไหม
บางทีก็ใช้วิธีตัดช้อยเอาอะ
ได้นะวิธีอะไรก็ทำให้เกิด end อะไร result คำถามก็คือแต่สิ่งที่อาจารย์สอนทั้งหมดนั้นมีในข้อสอบไม่อยากรู้คำถามเดียว
มีหมดเลยค่ะ
มีหมดได้ยินไหมตบมือบุญชัยหน่อยตบก่อนทนไม่ไหวนะ I can't wait โอเคถามอีกสมมติไม่เรียน grammar เรียนเฉพาะ TOEFL อย่าง part structure พอไหม
ก็มันก็จะไม่รู้ว่ามันจะ เปลี่ยนเป็นอะไรอะค่ะ
ยกเว้นมีพื้นลึกๆมากนะ
ถึงหนูได้ไปเรียนแกรมมาต่อ
อ๋อสรุปว่าเคยเรียน TOEFL มาก่อน
ไม่เรียน TOEFL ก่อนแล้วก็เรียนแกรมมา
กี่เดือนครับ
4 เดือน
อ๋อเขากลับไป grammar เคสนี้น่าสนใจมากแล้วแสดงว่าอะไรครับแต่เขาต้องเป็นอย่างนี้เพราะอะไรครับเขาฝึกมานาน10
ใช่
ปีแล้วพอ feel ภาษาได้ในระดับหนึ่งโอเคแต่เนื่องจากเขาต้องการ ใช่เลย
ใช้วิธีแบบ sense เอาบ้าง
sense เอาแล้วมันอยู่ดีตัดสินใจมาเรียน grammar ล่ะ
ก็อยาก
เรียนเนี่ยปหนึ่งก็รู้ๆอยู่แล้วมาเรียนอะไรกันอีกอะ
มันไม่พอค่ะมันไม่ใช่ทั้งหมด
หนูพูดเยอะๆนะ section นี้นะ
คือเท่าที่สังเกตมาแบบเกือบ10 ปีแล้วมันก็ยังไม่หมดเลยอะค่ะ
เอาละแล้วเรียนของอาจารย์จบเลยไหม
จบ
formula อาจารย์
จบค่ะ
แปลกไหมทองคำได้ยินเธอใช้คำว่าทองคำนะดูว่าแปลกไหมถามจริง
แปลกมากเลยค่ะคือหลังจากที่เรียนไปสักพักหนึ่งก็ไปดูทีวีอะไรเงี้ยมันมีของจานทั้งหมดเลย
โอ้โหอาจารย์กำลัง I'm melting โอเคเพราะเธอมี ทูมีคือ antenna ครับเสาอากาศที่ชัดอยู่แล้วสามารถฟังพอรู้เรื่องอยู่แล้วแต่ครับอาจจะเรียนวิธีธรรมชาติแต่เมื่อได้ grammar ปุ๊บมั่นใจไหมถามจริงจากใจเลย
มั่นใจมากเลยค่ะ
โอเคถ้าปุ๊บนี้เชิญหนูไปอยู่อเมริกาที่พอสู้ไหวไหม
ไหวค่ะ
ตบมือก่อนตบมือฟังแล้วขนลุกอ่ะSo proud of her นี่คือนักเรียนไทยที่เก่งโอเคไม่รู้หนูสอบครั้งที่10หรือเปล่า TOEFL อะไรเงี้ย
ครั้งแรกค่ะ
ตบมือหน่อยครับครั้งแรกได้คะแนนถึง257หรือ613ตบอีกครั้งครับตบอีกครั้งครั้งแรกตายแล้วอาจารย์ไม่รู้หนูสอบหลายครั้งครั้งแรกนะนี่อาจารย์ก็รู้ว่าครั้งของครั้งนะโอเคนะครับ หนูมีเทคนิคอะไรในการช่วยนักเรียนเพื่อนเราในการจำ structure โดยเฉพาะกฎทองคำ25กฎ
ก็ต้องแยกสมุดอะค่ะเป็น structure เลยแล้วก็การที่ทำให้จำได้ก็คือต้องเอาออกมาเขียนบ่อยๆ
ดีไหม
ค่ะ
ต้องเขียนที่อาจารย์บอกไงทุกครั้งที่เขียนทำให้ครับ memory part สมองส่วนกลางมันทำงานแล้วช่วยไหม
ช่วยมากเลยค่ะ
แล้วมั่นใจไหม
มั่นใจค่ะก็จำได้หมด
ตบมือหน่อยตบหน่อยคนลุกอีกแล้วคนที่ได้600คือจำได้หมดก่อนไปสอบกิตติพัฒน์ก็คือได้กี่เปอร์เซ็นต์ 100% ฉะนั้นตอนนั้นก็คือที่อาจารย์พูดจริงไหมของจริงไม่ต้องคิดของคิดไม่จริงจริง คำพูดนี้ตรงไหม
ตรงค่ะ
ฉะนั้นตอนที่สอบนี่ไม่ตื่นเต้นเฉยๆ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น <laughs> No, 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 no. ตอนที่ใน part structure เนี่ยเห็นปุ๊บรู้เลยไหมคำตอบ
รู้ค่ะรู้เลย
โอเค อาจจะมีบางข้อยังไม่รู้ว่าแก้เป็นยังไง แต่ก็ถือว่า overall รู้ไหม
รู้ค่ะ
รู้ใช้ได้นะฮะ โอเค แต่ writing ไม่ค่อยสูง เต็ม6ได้4ไม่เคยดาวอาจารย์เดาไม่ได้ส่งการบ้านจริงไหม
ส่งค่ะส่งทีเดียว
อ่ะส่ง <laughs> ตอนที่ส่งได้กี่คะแนนครับ
ทีเดียวค่ะได้สี่เหมือนกัน
ตบมือให้บุญชัยหน่อยครับ I told you, I told you repeatedly, I can feel it. โอเคมิฉะนั้นเป็นอาจารย์อยู่ไม่ได้ โอเคโมโมนะ โอเคครับ ไม่เป็นไรนะ ก็ส่ง paper เดี๋ยวทำไมไม่ยอมส่งอีกอะ
มันไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับจะได้เบางานอาจารย์หน่อยนะ โอเคครับ reading comprehension ยากนะ passage บนเต็ม passage ก็ยาวก็ไม่เร็วนัก เต็ม 30 ได้เท่าไหร่ครับ
24ค่ะ
ตบมือหน่อยครับ24เอใช้ได้ทีเดียวนะ ศัพท์ก่อนไปสอบสิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ยมีไหมในข้อสอบ TOEFL
มีหมดเลยค่ะ
อีกทีหนึ่งมีไหมครับ
มีหมดเลย
ตบมือผู้ชายครั้งตบเร็วตบอีก แล้วก็ตบให้ดูอรกรด้วยเหตุผลก็คือเธอกล้าพูดมีหมดแสดงว่าเธอจำได้ไหมหลัก logic จำได้ไหมได้ และอยากถามจากปากเธอชัดๆว่าก่อนไปสอบเนี่ยจำศัพท์ต่างๆ พอได้ไหม
ได้ค่ะ
เยอะไหมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ก็สัก80-90
ใช้ได้ ตบมือครั้งหนึ่งครับ แสดงว่าเธอใช้ความนุ่มแต่นะครับแต่สยบความเคลื่อนไหวนั่นมึงก็หนังบูลิมเลยนะฮะก็คือนะครับอ่านจนคล่องหมดเลย แล้วเวลาอ่านนี่มีภาพไหม
มีค่ะมี
มีต้องมีเพราะอะไรครับเพราะ part listening comprehension ของเธอ มีเพราะเป็นสมองข้างอะไรครับ ข้างขวา แล้วตอนที่ทำนี่ตกใจไหมศัพท์ของอาจารย์มีหมดเลย
ตกใจมาก
ปลื้มใจไหมถามจริง
คือตกใจตั้งแต่กลับไปฟังแบบ CNN แล้วมันทำได้มันฟังได้อยู่แล้ว
I can't interview her any longer. I'm so proud of myself. อินซูลินขึ้นทำไงอะนะ ตอนนี้มันหวานมากเลยทั้งตัวนะ โอเคนะครับอยากภาพรวมก็คือ 613 เก่งมาก first time TOEFL test taker เนี่ยเราเป็นคนที่ 24 นะฮะ จริงๆ คนที่ได้เกิน 600 มันมีเยอะ แต่เนื่องจากคุณสมบัติไม่พอดีอย่างคุณอรกรโอเคเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญภาพรวม2 section สุดท้าย อยากพูดยังไงบ้างเกี่ยวกับเทคนิคการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อให้ได้ผลอย่างยอดเยี่ยมแบบหนูนะฮะ สอบครั้งแรกเปี้ยงเดียวได้ผลเลยเนี่ย มีเทคนิคสองสามประการที่จะแชร์กับเพื่อนเรานิดนึงได้ไหม จากหัวใจ from your heart เพื่อเป็นวิทยาทาน
คือตอนแรกก็ต้องมีโกก่อนนะคะว่า จะทำอะไรกับมันอยาก
แล้วหนูมีไหม
มีค่ะอยากไปเรียนต่อเมืองนอก แล้วก็อยากได้600
โอ้โห
แล้วก็ทำให้สำเร็จ
แล้วสิ่งที่อาจารย์พูดในชั้นนี้พอที่จะมีส่วนในการ motivate หรือ inspire หนูบ้างไหม
มีค่ะก็พยายามค่อยๆทำตามที่อาจารย์บอก
แล้วดีใจไหมถามจริงมีครูคนนี้
ค่ะมาเลย ใจมากค่ะ
ที่บ้านกี่คน
<laughs>
โอ้ครับหกคน โอเค รู้หน้าที่นะฮะ แล้วก็โอเคที่หนึ่งก็คือทำตามที่อาจารย์บอกก่อนกันแล้วกันนะ อันที่สองครับน่ารักนะ ก็คือต้องมี goal บอกแล้ว goal มันเป็นพลัง driving force ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำให้หนูเบื่อไหมถ้าเวลามี goal ปุ๊บมันจะสู้หรือเปล่า
ไม่เบื่อค่ะก็สู้ตายเลยค่ะ
ตบมือครั้งหนึ่งตบอาจารย์ไม่เคยเรียกตบเยอะขนาดนี้ พวก you กุลบุตรกุลธิดาที่เก่งพี่ต้องมีคน motivate นิดหนึ่งโอเคที่สองอาทิตย์หนึ่งต้องมี goal ถ้าไม่มี goal ไม่ต้องคุยกันโอเคแต่ goal เธอเป็น goal ที่ค่อนข้างสูงแต่เป็น goal เรื่องเดียว ก็คือให้ได้600เพื่อไปเรียนต่อประเทศอะไรอะ
อเมริกาค่ะ
ทำไมต้องอเมริกาล่ะ
ก็อยากไปเพราะอาจารย์ด้วย
โอ้ เพราะอาจารย์เนี่ยเห็นไหม anything all roads lead to America อันที่สอง
ก็ต้องท่องที่ทั้งหมดให้ได้ค่ะ structure
หนูสวดมนต์บ้างหรือเปล่า
ศัพท์ สวดค่ะ
หนูสวดเหมือนกันเหรอสาว modern อย่างนี้สวดเหรอสวดพระคาถาอะไร
ชินบัญชร
กี่จบเอ่ย
9จบ
พูดเล่นนะ
ไม่เล่นค่ะ
กี่วัน
ตลอดเลยค่ะเป็น2 เดือน
ตบมือหน่อยครับมาแล้วหนูเชื่อได้ยังไงพระคาถาชินบัญชรก่อนนั้นก็คงไม่สวดเยอะขนาดนั้นเนาะเออไม่เคยไม่นะ
ไม่เคยค่ะ
แล้วทำไมอยู่ดี inspire ให้หนูไปสวดอ่ะ
ก็เป็นเพราะอาจารย์ที่
โอ้
ลองดูอะค่ะ
แล้วสวดดูรู้สึกว่าดีขึ้นไหม
รู้สึกสมาธิดีขึ้นเยอะจำอะไรจะจำได้เร็วขึ้น
แปลกไหม
แต่